พูดถึงปัญหาภัยแล้งคุณผู้ชมคะรวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนนะคะแน่นอนส่งผลทำให้การใช้ไฟฟ้าสูงขึ้นหลายคนใช้วิธีทั้งเปิดพัดลมทั้งเปิดแอร์ตลอดทั้งวันก็มีเหมือนกันแล้วยิ่งที่มีการประกาศมานะคะบอกว่า
ครับ
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมประเทศไทยเราร้อนที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เลยไม่แปลกใจปีนี้ทางกฟผ.ประกาศมาเลยนะคะบอกว่าตัวเลขหรือว่าอัตราการใช้ไฟน่าจะพุ่งสูงขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง
ครับ
สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้เป็นตัวเลขในเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคมทางคุณสุทนบุญประสงค์นะคะรองผู้ว่าการระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยประเมินถึงสถานการณ์การใช้ไฟฟ้านะคะบอกว่าจะเพิ่มขึ้นตามอากาศตามอุณหภูมิที่ปรับสูงขึ้นคาดการณ์ว่าช่วงเมษายนจนถึงพฤษภาคมจะมีการใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย เมกะวัตต์อุณหภูมิที่คาดว่าจะปรับเพิ่มสูงขึ้น สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนี้นะคะจะทำให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจากเดิม สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเราเทียบกับปีก่อนหน้ายอมรับเลยว่าสูงขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะว่าช่วงที่เรามีการจับตาดูนะคะการใช้ไฟฟ้าสูงสุดเกิดขึ้นก็คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนปีที่ผ่านมาเวลาสักประมาณบ่ายสองอุ้ยแดดกำลังร้อนเลยค่ะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดแปด เมกะวัตต์อุณหภูมิตอนนั้นแค่ สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วยิ่งประกอบกับปีนี้นะคะก็มีประกาศว่า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคมประเทศไทยจะร้อนที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนก็เริ่มมีความกังวลนะคะบอกว่าอาจจะเจอกับฮีทเวฟหรือว่าคลื่นความร้อนความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะที่ลองไปตรวจสอบดูถือว่ายังไม่ทำลายสถิติเดิมค่ะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณอุณหภูมิ สามสิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างทางตอนนี้กฟผ.บอกเลยนะคะบอกว่าเตรียมพร้อมแล้วสำหรับกำลังผลิตไฟฟ้ากับเชื้อเพลิงจะได้เพียงพอกับความต้องการใช้ไฟฟ้าแต่ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนกันด้วยนะคะว่าให้ช่วยกันประหยัดไฟฟ้าตอนนี้ภาครัฐมีมาตรการคือปิดปรับเปลี่ยนมาแล้วปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสปลั๊กไฟนะคะถ้าไม่ใช้ก็ถอดทิ้ง
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟประหยัดพลังงานแทนแค่นี้ก็ช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศได้แล้วค่ะ
ครับฟังแบบนี้ดูสภาพอากาศของไทยนะครับไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่ให้ประหยัดพลังงานนะครับแต่ว่าเราเห็นสัญญาณของโลกร้อนหลายอย่างนะคุณธนิการรวมถึงวันนี้นะครับใครที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการรักโลกครับคุณผู้ชมตั้งแต่สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอย่างที่ได้เรียนไปกรุงเทพมหานครนะครับภาครัฐภาคเอกชนก็เชิญชวนนะครับพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ปิดไฟกันคนละหนึ่งชั่วโมงนะครับให้โลกพักเพราะว่าโครงการนี้ก็พิสูจน์ครับปีที่แล้วปิดไปหนึ่งชั่วโมงคุณธนิการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาถึง หนึ่งพั พันหนึ่งร้อย ตันคุณผู้ชม ตีเป็นตัวเงินนี่ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวนี้ใครมีโอกาสก็มาช่วยกันนะครับ
ค่ะวันนี้ก็จะปิดกัน สิบสาม จุดนะคะเป็นเชิงสัญลักษณ์ทั่วกรุงเทพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เสาชิงช้าสีลมรัชดาข้าวสารเยาวราชคือใครอาจจะไม่ได้อยู่แถวนั้นอยู่บ้านนะคะก็สามารถปิดได้หนึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็จะยิ่งดีขึ้นนะ
ครับ ครับก็ทำได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนก็ตามครับ
ค่ะ